วันยอมรับในฐานะของคุณด้วยซ้ำอ่ะ คุณคิดเหรอว่าฉันกับคุณจะเหมาะสมที่จะแต่งงานด้วยกันอ่ะ
โม ผมขอสาบานเลยนะ ถ้าคุณแต่งงานกับผมอ่ะ ผมจะรักและดูแลคุณไปตลอด
ขอโทษด้วยนะ มันสายไปแล้วอ่ะ
แล้วคุณจะให้ผมทำยังไง คุณถึงจะยอมแต่งงานกับผม
จะขอน้องสาวฉันแต่งงานงั้นเหรอ ได้ ฉันมีข้อเสนอให้คุณ3 ข้อ
พี่ต้องการให้ผมทำอะไร ก็ว่ามา ผมยอมทำทุกอย่าง
ก็ไม่ยากหรอกนะ ตอนนี้ เธอต้องเอาเงินมาฉัน500,000
ได้ครับ ถ้าผมแต่งงานเสร็จแล้ว ผมจะรีบหามาให้
ไม่ได้ ฉันต้องการตอนนี้เดี๋ยวนี้ ว่าแต่คุณจะโอน หรือว่าเงินสดดีล่ะ
นี่โม คุณจะบีบบังคับผมแบบนี้จริงๆเหรอ
ทำไม ฉันขอคุณแค่นี้ไม่ได้เหรอ ถ้าเกิดว่าให้ไม่ได้เนี่ยก็ไสหัวออกไปซะ